สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็เอ่อ เริ่มที่จะเอ่อทำงานต่อแล้วอะนะคะ ประมาณ เก้าโมงนี่แหละค่ะ แต่ว่าพอดีว่าเรามีเรื่องที่ เอ่อ ฉุกคิดขึ้นมาได้นะคะ เอ่อ อย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆคงจะทราบใช่ไหมคะว่างานเราเนี่ยเป็นงานเซลล์นะคะ ก็คือรายได้ก็จะ เอ่อ ผันแปรไปตามยอดขายนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างของเราเนี่ยก็คือจะผูกกับยอดขายทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นรายเดือนนะคะ หรือว่า เอ่อ เงิน quarterly ที่จะออกทุก สาม เดือนนี่แหละค่ะ แล้วก็อาจจะมี เอ่อ ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากหัวหน้างาน พวกกระเป๋าล้อลากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครนะคะที่ทำยอดถึงหรือว่าได้ยอดที่สุด ยอดที่สูงที่สุดของทีมนั่นแหละค่ะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า อ่า เมษายนแล้วอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่จะทำยอดได้แล้วอะค่ะ แต่ก็ เอ่อ ทีมเราเนี่ย ณ ตอนนี้มีคนอยู่ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า คนนะคะ เพราะว่าที่มีเยอะอะ เพราะว่าหัวหน้าเราก็รับ เอ่อ ลูกน้องของ เอ่อ ทีม manager อีกคนที่เขาเกษียณอายุออกไปเข้ามาด้วยอะนะคะ ซึ่งก็มีคนบางคนที่บอกว่า เอ่อ จะลาออกตามหัวหน้าเก่าเขาไป แต่ก็ยังอยู่อะนะคะ <chuckles> ก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้อีกข้อหนึ่งว่า เอ่อ คนบางคนนี่คืออย่าเชื่อถือคำพูดของเขานะคะ เหมือนกับโกหกจนชินนะคะ อ่า แล้วก็ ท่าทางเราก็คืออ่านอยู่ในไลน์กลุ่มงานใช่ไหมคะ ก็ รู้สึกว่าหัวหน้าเราเริ่มจะยั่วแล้วค่ะ เพราะว่า เอ่อ เดือนนี้ก็มีวันทำงานก็ ค่อนข้างจะน้อยอะนะคะ เพราะว่ามันมีติดหยุดสงกรานต์ใช่ไหมคะ ลูกค้าบางคนเขาก็ เอ่อ ลาไปก่อนล่วงหน้านั้นแล้วนะคะ ก็เหมือนกับออกไปก่อนกลับเข้ามาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะทำให้โอกาสที่จะได้ขายสินเชื่อก็ค่อนข้างยากเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ยังมี อีกหลายๆคนเลยนะคะที่ยอดยังเป็นตัวแดงอยู่ก็คือยังไม่มียอดคือยังกินไข่อยู่นั่นเองอะนะคะ เราก็เลย ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะคะ เพราะว่ามันจะมี เอ่อ คนบางคนที่หัวหน้าเขาค่อนข้างจะ ฝากความหวังนะคะไว้กับท่านผู้นี้มากเลยค่ะว่า เอ่อ เดือนนี้ขอยอด ห้า ล้านนะ เราก็ เอ่อ ชะงักนิดนึงค่ะ ล้านหนึ่งก็ยากแล้วอะนะคะ อ่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าทีมเราเนี่ยเขาจะทราบไหมคะว่า ยอดของคนคนนี้ได้มา แต่อย่างไร <chuckles> <chuckles> ก็อย่างที่เราเคยพูดนั่นแหละค่ะว่าเขาได้ยอดมาแต่อย่างไร แล้วเขาก็ยอมรับออกมาเอง คือพูดจากปากเขาเองอะนะคะว่ายอดเขาได้มาแต่อย่างไรนะคะ แต่เราก็ เราสังเกตดูในหลายเดือนที่ผ่านมายอดของเขาเนี่ย ยอดขายของเขาเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ดีทุกเดือน คือไม่ใช่ว่าจะได้ สอง ล้านอัป อ่า ทุกเดือนอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ บางเดือนก็ไม่มียอด บางเดือนก็อาจจะได้ไม่ ไม่กี่แสนนะคะ ซึ่งกราฟของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สวยงาม ไม่ได้สวยงามอย่างที่ใครๆอาจจะคิดอะนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ ก็ลุ้นดูนะคะว่าเดือนนี้ เอ่อ เขาอาจจะ อาจจะได้ลูกค้าที่ เอ่อ เป็นเจ้าของนะคะ ห้า รายอนุมัติพร้อมกันในวันเดียว ห้า คน เขาก็ได้ ห้า ล้านได้นะคะ แต่ว่าดู ดูแล้วเนี่ย เดือนนี้เขาส่งงานน้อยค่ะ ณ ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ถึง สิบ ใบอะนะคะ หมายถึงว่าแอปพลิเคชันอะนะคะ สำหรับเรานี่ก็ไม่ถึงค่ะ แต่ว่ายังพอมีบุญเก่าอยู่ว่า ที่ว่าเป็นงานที่ เอ่อ เราส่งตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว แล้วมาออกผลเดือนนี้นี่แหละค่ะ แต่เราก็พยายามหา หาเพิ่มนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างยากเช่นกันน่ะนะคะ แต่ก็คือเราก็มีกำลังใจที่จะให้เราฮึดสู้ต่อไปอะนะคะ เพราะว่าเรามียอดสำรอง ยอดตุนไว้แล้วนั่นเองอะนะคะ นี่แหละค่ะ <chuckles> งานของเซลล์ที่ไม่มีฐานเงินเดือนนะคะ มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเรารู้จัก manage นะคะ เอ่อ บริหารจัดการในเรื่องของรายได้รายจ่ายของเราให้ดีๆนะคะ อยู่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ขอแค่ขยันนะคะ แล้วก็ตั้งใจจริงแค่นั้นแหละค่ะ ซึ่งหัวหน้าเราเขาก็ซัปพอร์ต คือช่วยเหลือดีมากเลยนะคะ ซึ่งเราก็แจ้งเขาไปว่าเราประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ขาเข้าเฝือก ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ เขาก็ช่วยเหลือเราในเรื่องของเอกสารอย่างมากเลยนะคะ ยังไงต้องขอขอบพระคุณพี่มากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่บังเอิญเข้ามาเห็นช่องของหนึ่งอะนะคะ นั่นแหละค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอจบ อ่า การรายงานสถานการณ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ